บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหารติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สิทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิ เกโลกตาตุหิ เทวตาสเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อัตโข จตุนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอต ทะโหสิ อยังโข ภควา สักเกสุ วิหารติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สิทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิ จโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะ สันนิปติตาโหติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภควา เตนุปสังกะมะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภควโตสันติเกปัญปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินะมะภะ ละวา ปุริโสสัมมัชชิตวาพาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุ อันตะ ละหิวาภควันโตปุระโตปาตุระหังสุอัตอะตะโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตังอัตตังสุ เอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิ ทังคาถังอภาสิมหาสมโยปาวะรัสมิง เทวกายาสมาคตาอัตอาคตัมหะอิมัง ธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติ อะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตะ ภิกขโวสัมมาทะ หังสุจิต ตังอัตโนอุชุกัมมะกังสุสารถี วะเนตานิคะ เหตวาอินทริยานิรักขันติปัญชิตาติ อะโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเจตวา Khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasesu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate.
เทวกายา อภิกันตา เต วิชานาถ ภิกขโว เต จะ อาตัปปะกะวะลุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง เอตัม เอสัมปะ ตุหะ ระหุ ญาณัง อมนุสสานะทัสสะนัง อเปเก สตมัตถะขุง สหัสสัง อะถะยัตตะลิง อัตตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัตถะสุง อเปเกนันตมัตถะขุง ทิสาทัน สัพพาอุทาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวาจักขุมาตโตอมันตยิตตาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิญาณาถวิขโว เตเว เยโวหังกิตตยิสามิกิลาหิอนุปุพพโส สะ ตสะ สหัสสาวายกาภุมมา กปิลวัตวาอิน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสันติโนโมทมานะอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง จะสหัสาเหวะมตายะขานาวัติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสันติโน โมทมานะอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสาตาคิลาติสหัสายะขานาวัติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสันติโนโมทมานะอภิกามุภิกขุนัง สมิติวนังอิเจเตโสรัสหัสสายะขานาวัติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสันติโนโมทมานะอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานาวัติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสันติโนโมทมานะอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุ รัสสะนิเวสนังปิญโยนังสตรัส หัสสังยะขานังอภิงอ อิยิรูปาสติ กุมพิโลราชคหิโกโสภาคสมิติวนังปุริมันจติสังราชาทัตตะระโตปสาสริคันธพานังอธิปติมหาราชายสันติโตปุตตาปิตตะพะโหอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันติโนโมทมานะอภิกามุ ภิกขุนังสมิติวนังเท ทักขินันจทิสังราชาวิรูหะโก ตัปปะสาสติภุมมานังอธิปติมหาราชายสันติโตปุตตาปิตตะพะโหอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสันติโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัญฉิปัญจทิสังราชาวิรูปโกปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสันติโสพุทธปิตสัพพะโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสันติโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายะสันติโสพุทธปิตสัพพะโวอินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสันติโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตะละโถทักขิเนนะวิรูหะโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชากัมมันตาจะตุโร ทิสาทันทรมานาอัตถังสุเว วะเนกปิลวัตเว เตสังมายาวิโน อาสาอาคูวันจานิกาสัทธามายากุเวนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสห จันนะโน กามะเสโถจะกินนุมัตถุนิมัตถุจะจะ ปะนาโท โอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตะลิ จิตตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสะโท อาคูปัญจสิโกเจวะติมพรุสุริยวัชชะสาเอเตจันเจเจราชาโนคันธปา สหราชุภิโมทมานะ อภิกามุงวิขูนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาสานาคา เวสาลา สหปัญจกา คัมภรัส สะตะลาอาคู ปายาคาสหตยาติ พิ ยมุนา ทัตตรัตถาจะอาคูนาคา ยะสันติโนเอราวัณโณมหานาโคโสปา คาสมิติงวนัง เย เยนาคราเช สห สา หารันติทิพาชิทิชาป ปกิสุ วิสุทธจักขู วิหายะสาเต วนะมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสะ นามัง อะภยันตทานาคราช ราชา namāsi. Supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni sabbe bhadante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇhū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino.
วะเนสิโน ทะเสเต สะสะทา กายา สัพเพ นาวัตถิวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สัมมานา มหาสัมมานา มนุสสา มนุสสุตตมา ขิตตาปทุสิกา อาคู อาคู มโนปทุสิกา อัฏฐาคูปะ หะ ระโย เทวา เย จะโล หิต ตะวาสิโน ปาละคา มหาปาละคา อาคู เทวายะสันสิโน ทัสเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นาวัตถิวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สุกา กะลุมหาอรุณา อาคู เวฆะสาสหะ โลกาตะขยหาปาโมกขา อาคู เทวาย วิจัก ขณา สัทธามัตตา หา ระฆชา มิสสกา จะยะสันสิโน ทะ นะยัง อาคาปชุนโน โยทิสา อภิวัสสติ ทัสเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นาวัตถิวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง เขมิยา ตุสิตายามา อัฏฐกา จะ ยะสันสิโน สัมพิตตกา รามเสฏฐา โชตินามาจะ อาสวา นิมมานรติโน อาโค อัฏฐาโค ปะ ระ นิมมิตา ทัสเสเต สัสสะทากายา สัพเพ นาวัตถิวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สัทเถเต เทวานิกายา สัพเพ นาวัตถิวัณณิโน นามัน วะเยนะ คา ฉันคาจันจุง เยจันเยจะทิสาสหะ ปะวุต ถชาติมัคคิ ขีลัง โอมาสิ ตินนะ มะนาสวัง คะเขโม คะตะรัง นาคัง จันทังวะอะ สิฆะ ตาติตัง สุภัมมาปะระมัตโตจะ ปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมมาโร ปิ ติสโสจะโสภาคสมิติงวะนัง Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate, mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.